เอาละครับเราจะต่อสายไปที่คุณอิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
พร้อมแล้วไปคุยกับคุณอิสเรศกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณอิสเรศค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับ
ค่ะ
แจกเงินดิจิทัล 10,000 ของพรรคเพื่อไทยคำโตๆจากปากเศรษฐา ทวีสินในมุมมองของนักธุรกิจอย่างคุณอิสเรศเนี่ยมองอย่างไรครับ
เชิญค่ะ มองยังไงคะ
ครับผมมองว่าถ้ามองในแง่ของจิตวิทยาในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเงินที่ให้นะครับ บวกกับการที่ใช้ระบบดิจิทัลมาช่วยเนี่ย น่าสนใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็มันมี keyword อยู่คำหนึ่งที่คำว่าปั๊มหัวใจใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจเพื่อให้ ชีพจรของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาแล้วก็มันก็จะไปเข้าสู่กระบวนการเยียวยาด้วยมาตรการอื่นๆตามมา
มันทำงาน
ครับ
ทีนี้นั่นคือสิ่งที่ตอบคำถามแรกคือน่าสนใจ แล้วก็ผมคิดว่าในช่วง2-3 วันนี้ หลายสื่อหลายสำนักก็คุยเรื่องนี้กันทุกหลายรายการเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ถามรายละเอียดต่างๆ ครับผม
ใช่ใช่น่าสนใจมันเร้าใจ
เร้าใจครับ
เออ
แต่ด้วยความเคารพคุณอิสเรศในความเร้าใจถอดรหัสได้ดังนี้ ส่วนหนึ่งก็หยิบฉวยมาจากแนวคิดคนละครึ่งอีกส่วนหนึ่งก็หยิบฉวยมาจากแนวคิดโครงการที่มีชื่อว่าอินทนนท์ที่แบงก์ชาติกำลังทดลองทำร่วมอยู่กับ8แบงก์พาณิชย์ แล้วมันเร้าใจตรงไหนคุณอิสเรศ
ครับ คืออย่างนี้ครับ ก็ถ้าผมฟังคุณเศรษฐากับคุณหมอพรหมินทร์ให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า สิ่งที่เรื่องตัววงเงินนะครับ วงเงินที่ให้ 10,000 บาท แล้วให้ครั้งเดียว
อืม
ให้ใช้เงินภายในระยะเวลา6 เดือนถูกไหมครับ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ขีดวงรัศมีการใช้ 4 กิโลเมตร
อืม อืม
ลอดตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ย
อืม
เข้าใจว่าเจตนารมณ์คือต้องการให้กระจายรายได้
อืม อืม
ไปทั่วนะครับ ในทุก
ครับ
ภูมิภาคทุกท้องถิ่น
ครับ ครับ
ไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ห้างใดห้างหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็การที่มาถูกเวลา คือตอนนี้ผมต้องเข้าใจว่า มาตรการที่ตามมา ควบคู่กันในก่อนหน้านี้คือเรื่องลดรายจ่ายถูกไหมครับเรื่องของลดค่าไฟ
ครับ
ลดค่าน้ำลดค่าเดินทางนะครับ
อืม
คือทำยังไงให้ประชาชน อันนี้ต้องมองว่าประชาชนที่เป็นรากหญ้าเนี่ยที่เป็นคนที่มีรายได้ ไม่สูงมากนะครับ
ครับ
ผมเห็นลูกน้องผมเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีปัญหาหนี้นอกระบบเยอะนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มีภาระการต้องจ่ายคืนดอกเบี้ยที่สูง แล้วก็หมุนเงินไม่พอ แล้วก็มีปัญหาความเครียดสูง เพราะฉะนั้นที่ผมว่าเร้าใจเนี่ยก็คือมันเป็นการที่ใช้เงินอัดฉีดเข้าไปดูระบบเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะครับ ที่
อืม
ครับ
เป็นระดับ
ครับ
แต่ว่าที่ผมไม่สงสัยก็คือว่า ทำไมต้องให้ทุกคนนะครับ
ทำไมต้องให้ทุกคน
ก็คือ ให้ทุกคนอย่างคนอย่างพวกผมเองมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
พวกผมเนี่ย10,000 บาทสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตประจำวันผมดีขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆเพราะว่าไม่ได้บอกว่าเรารวยแต่ว่าผมมองว่าถ้าเลือก target group เนี่ยไปให้คนที่มีรายได้ ที่เขาลำบากจริงๆนะครับ
ครับ
อืม
เหมือนเราให้อาหารเยียวยาครับ
อืม
ปั๊มหัวใจเนี่ยคนไม่ป่วยไปให้ทำไมอะครับ
ครับ
ผมคิด
อืม
อืม
ว่า
ไม่ป่วยให้ทำไมอืม
อืม
ครับผมถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะเลือกให้เฉพาะคนที่ เดือดร้อนจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องไปดูว่าทางพรรคการเมืองที่
ครับ
พรรคเพื่อไทยแหละครับที่เขาให้นโยบายนี้มาเนี่ยจะต้องปรับตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าจากเดิม54ล้านคนที่มีอายุ16ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าคนละ10,000 บาทก็ 540,000 ล้านเมื่อกี้บอกว่าจะมาส่วนหนึ่งจากระบบภาษีมาจากระบบงบประมาณที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ทีนี้ผมคิดว่า คอนเซ็ปต์มันน่าสนใจนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
แต่ว่าการให้ทุกคน ทั้งที่เขาไม่หิวว่าอย่างบางคนเด็ก16ขวบเนี่ยคือเด็กระดับมัธยมปลายนะฮะ
ครับ
บางคนเป็นลูกเจ้าของขับรถซุปเปอร์คาร์มาเรียนเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังต้องได้เงิน10,000 บาทไปเพื่ออะไรอะฮะ
ครับ
อืม
คือขณะที่อีกพวกหนึ่งคือเขาลำบากจริงๆต้องจ่ายค่าหอพักต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าอาหารค่าเดินทาง
ครับ
นะครับค่าชีวิตประจำวันเขาเนี่ยจำเป็นมากกว่า
ครับ
ผมเลยมองว่าผมค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยกับการให้ทุกคนนะครับ
ครับ
อืม
ครับนักวิชาการบางสำนักเขาก็ ติติงนิดหนึ่ง มันต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 540,000 ล้าน 550,000 ล้าน เขามองว่ามันจะเป็นภาระทางงบประมาณและมันจะกระทบต่อวินัยทางการคลัง มันจะกระทบต่อหนี้สาธารณะ โครงสร้างทางการคลังของประเทศมันจะแบกไม่ไหวในมุมนี้นักธุรกิจอย่างคุณอิสเรศมองอย่างไรเป็นประเด็นทักท้วงที่น่ารับฟังหรือไม่ครับ
คือผมว่าคน ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าแคมเปญนี้ออกมาเนี่ยรายละเอียดยังไม่มีมามากเลยนะครับ
ครับ
การที่พูดถึงประชานิยมและพูดถึง ผลกระทบที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยมาตรวินัยการคลังเรื่องของ ภาวะหนี้อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นการพูดภาพรวมนะครับ
ครับ
เรามาดูดีกว่าว่าความเสี่ยงจริงๆตรงไหนมากกว่านะครับ
ครับ
คือผมคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ย คือที่ผม น่าสนใจอย่างหนึ่งคือการให้ครั้งเดียว
ครับ
ให้เวลาในการใช้เงินแล้วก็บอกประเภทของการใช้เงินที่ให้ไปเนี่ย
ครับ
จริงๆผมเป็นโรงงานใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเป็นนักอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
การที่สินค้าอุปโภคบริโภคของผมขายได้มากขึ้น
อืม
นะครับทำโอทีมากขึ้น
อืม
นะครับคนงานผมก็ได้ ค่าโอทีเพิ่มขึ้นผมขายสินค้าได้มากขึ้นนะครับก็เข้าสู่ระบบการเสียภาษี
อืม
ยื่นภาษีมากขึ้น
มากขึ้นอืม
อืม
มันมีตัวคูณเขาเรียก multiplier effect อยู่แล้วนะครับว่า
อืม อืม ครับ ครับ
ยิ่งฉีดเงินไปที่ข้างล่างเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีขึ้น
ครับ ครับ
เงินกลับ
มาข้างบนที่ผมคิดว่า
ครับ
เลี่ยงอย่าไปฉีดตรงที่ไม่จำเป็นมากกว่าไหมครับ
โอเค
ผมว่าถ้าเอาเงินนี้ไปใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นอันนั้นคือวินัยการคลังแต่ถ้าจะเอาเงินไปใช้สิ่งที่จำเป็นช่วยชีวิตเขาให้เขาอยู่ได้อย่างมีความหวังนะครับผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ย
โอเค โอเค
คือกลับกันนะครับเอางบประมาณบางส่วนไปใช้กับ
อืม
อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ไม่จำเป็นอันนั้นคือน่ากลัวกว่าไปครับ
ครับ โอเค
ผมมองว่าครับผม
ครับครับเมื่อสักครู่ได้ฟังคุณหมอพรหมินทร์ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยนะฮะเคลียร์ครบทุกประเด็นไหม
ครับผม
หรือยังมีประเด็นค้างคาอยู่ในใจฟังคุณหมอพรหมินทร์แกแจกแจงแล้วเนี่ย
คือ ก็ ที่คุณหมอขอเวลาก็คือเรื่องของการที่คุณดนัยถามถึงเรื่องสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของ โปรเจกต์ budget มาจากไหนใช่ไหมครับว่า
ใช่เงินมาจากไหนมาจาก
ใช่ค่ะเงิน
540,000 ล้านเนี่ยท่าน
ภาษีกี่เปอร์เซ็นต์มาจากงบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็บอกว่า มากี่เปอร์เซ็นต์ท่านก็บอกว่าขอเวลาไปทำการบ้านก่อน
อืม
ครับ
ไปบริหารประเทศซึ่งผมก็คิดว่าตรงนี้สำคัญเพราะว่าเมื่อกี้ฟังดูเหมือนกับว่ามีงบประมาณที่ เผื่อไว้จากปีนี้ 260,000 ล้าน
อืม
แล้วก็แวตที่มันจะ หมุนเวียนนะครับ
เก็บเพิ่ม
มากขึ้น
อืม
Corporate Income Tax ภาษีเงินได้นิติบุคคลที่สูงขึ้นจากการที่ขายสินค้าได้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
คือโดยทฤษฎีเป็นอย่างนั้นผมเข้าใจฮะแต่เพียงแต่ว่า
อืม อืม
มันต้องยิงไปให้ถูกหนึ่ง target group ว่าเป็นตระกูลกลุ่มไหนอันที่สองในสินค้าที่ใช้นะครับที่จำเป็นจริงๆนะครับ
อืม อืม อืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็ทำให้ วงจรเศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเวียนไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ยังไม่มีความมั่นใจมากนักในเรื่องของแหล่งเงินนะครับ
อืม
เงินมันค่อนข้างสูงนะฮะเพียงแต่ว่า
อืม
เข้าใจว่าถ้าเราบีบ target ให้มันแคบลงแล้วก็ใช้ทฤษฎีที่บอกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนไปจากการที่ ภาษีมันมีมากขึ้นนะครับตรงนี้คือแล้วก็มันดิจิตอลเนี่ยมันจะอยู่ในระบบบล็อกเชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
มันจะมาเบิกจริงๆก็คือตอนที่ ผู้ค้ารายสุดท้ายเนี่ยมาเบิกเงิน ออกจากภาครัฐไป
ครับ
เพราะเงินจริงๆเนี่ยเม็ดเงินจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่ายังไม่ออกจากระบบนะฮะมันยังอยู่ในระบบ
ครับ ครับ
ดิจิตอลนะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ฟังคุณหมอพรหมินทร์แกก็บอกว่าไม่รู้ล่ะใครที่ได้เงิน 10,000 ไปเนี่ยจะต้องใช้จ่าย ในรัศมี 4 กิโลจากที่พักตามทะเบียนบ้านนะแต่คราว
<chuckles>
ครับผม
นี้ในความเป็นจริงเนี่ยคนไทยมันข้ามถิ่นกันเกิน 50% น่ะผมว่าคนไทย 50% นะ
ครับผม
เป็นคนไทยข้ามถิ่น
อืม
ทะเบียนบ้านก็ที่หนึ่งที่อยู่จริงๆที่ทำงานจริงๆก็อยู่อีกที่หนึ่ง
ทำงานอีกที่หนึ่ง อืม
คุณหมอพรหมินทร์บอกว่าถ้าเช่นนั้นใน6 เดือนเขาก็ต้องกลับไปใช้จ่าย
กลับบ้านอะ
ต้องกลับบ้านแล้วไปใช้
ไป
ครับผม
จ่ายแถวแถวบ้านตามทะเบียนบ้านของตัวเองฟังดูมัน
ใช้จ่าย
make sense ไหมเนี่ยประเด็นเนี้ย
ทางปฏิบัติมัน action ได้ไหมคะ
มัน make sense ไหมเนี่ย
มันจะยุ่งยากไหมคะ
คือจริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือสิ่งที่ มันก็ต้องมีการ trade และ balance นะครับอยากให้เงินไปใช้ในท้องถิ่น
อืม
ก็เอาจากตามบัตรประชาชนอันนี้ผมก็เข้าใจ concept ของทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับครับ
อืม
แต่อย่างที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์ถามเพราะว่า การที่6เดือนเนี่ยถ้ามันคล่อมช่วงลองวีคเอนด์นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์นะครับ
ครับ
โอกาสที่กลับไปใช้เงินมันก็มีนะครับ
ครับ
อีก6เดือนนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงไหนต่างหากนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมมองว่า4
ครับ
กิโลเมตรเองก็ไม่ใช่จะบอกว่าจะมีร้านที่จะอยู่ในระบบเนี่ยได้ครบนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตรู้สึกว่าทางคุณเศรษฐาก็พูดว่าอาจจะต้องมีการ
ครับ
reconsider ตรงนี้ด้วยนะครับดูว่าจะใช้ระบบ
โอเค
อืม
มา
โอเค
อ่ะ
สแกนดูทีนี้ผมคิดว่าการเจตนาจริงๆเนี่ยคือต้องการให้เงินไปอยู่ที่ท้องถิ่นให้ทั่วถึงสินค้าโอ
ครับ
อืม
ท็อ
โอเค
กระจายไงต้องการ
ปสินค้าของโชห่วย
โอเค
กระจาย
กระจายไป
โอเค
มันดีนะฮะเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะใช้เงินตรงนี้จริงๆเนี่ย
โอเค
นะครับกลับกันเนี่ยนะครับผมคิดว่า คือถ้าเป็นอันนี้อาจจะพูด ถ้าทุกคนมีวางแผนจะกลับบ้านอยู่แล้วหรือมีบางส่วนกระตุ้นให้กลับบ้านเพื่อท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็เป็นไปได้สูงนะครับแต่ มันก็ไม่แน่เสมอไปว่าทีนี้ก็ต้องดูที่ว่าประชาชนสามารถย้ายทะเบียนบ้านทันไหมเช่นสมมุตินะครับ
ต้องลงทุนย้ายทะเบียนบ้านเหรอคะเพื่อ10,000
ลงทุนย้ายทะเบียนบ้านเพื่อเงิน 10,000
เพื่อใช้10,000
ไม่ฮะ สมมุติว่ามันไม่ใช่เรื่องยากทะเบียนบ้านมันจะย้ายทางระบบราชการใช่ไหมครับ
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
ถ้าเรามองว่า
โอเค
ขออนุญาตผมคิดแบบคิดนอกกรอบนะผมไม่ได้บอกว่า
ครับครับครับ
ได้ค่ะ
เห็นด้วยครับผมมองว่าการย้ายทะเบียนบ้านไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่รัฐบาลจะทำทันทีที่เป็นรัฐบาลมันต้องใช้เวลา
โอเค
ระยะเวลาหนึ่งในการเตรียมงานใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอก 5-6
โอเค
ถ้าเกิดว่า
เดือนอะวางระบบอืม
โอเค ได้ได้
อืม
คนมีสองทางเลือกหนึ่งคือวางแผนกลับบ้าน6เดือนนั้นหรือย้ายทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านย้ายไปย้ายมามันไม่เสียหายนี่ครับ
ได้ได้ ครับ
ค่ะ
ผมมองในมุมมองผมนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
10,000 บาทเนี่ย
ทำได้ทำได้อ่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับผม
โอเค ย่อหน้าสุดท้ายจริงๆคุณอิสระเลศสิ่งที่จะฝากไว้กับพรรคเพื่อไทยก็คือทำไมจะต้องแจกทุกคนอ่ะประเด็นหนึ่งที่ผมจับได้นะ
ครับประการที่สองคืออยากปิดความเสี่ยงให้มากที่สุด คือความเสี่ยงที่มัน จะให้มีการรั่วไหลหรือทำให้ กลไกของทฤษฎี multiplier effect จากเงินหมุนเวียนเนี่ยให้มันดีที่สุดนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ
ครับ ครับ โอเค
ค่ะอุดช่องโหว่
ได้ได้ได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณอิสระเลศครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณคุณนายคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะคุณอิสเรศรัตนดิลกณภูเก็ต
ช่วงที่เราสัมภาษณ์และซักไซไล่เรียงหมอมิ้งหมอพรหมินทร์นะ ใน Facebook ใน YouTube เราถูกด่า
อืม
ทัวร์ลงทันที
เออ
แม่
สักขานเยอะเกินไป
รู้สึกว่า พรรคเพื่อไทยจะเป็นที่รักของทุกคนเสียเหลือเกิน
<laughs> แจก 10,000ไง
แต่ประกาศนิดนึงนะผมไม่ใช่ PR พรรคเพื่อไทยผมก็ต้องซักอย่างนี้แหละ
เออรับทราบรับทราบ
เพราะผมไม่ใช่ PR พรรคเพื่อไทยนี่ผมก็ต้องซักอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมครับ